อร่อยไหมครับ กินนั่นด้วยลูก กินหมูทอดด้วย
I thought you made more than that, Kenny. Is that it?
That's it, Bonnie. I don't want to eat too much for dinner.
Mmm. Tastes nice. Mmm.
อร่อยไหมลูก
Mmm.
อืม
Yummy, yum.
ยำยำ <laughs> เอามือจับเอาเลยลูก มือจับเอาเลยครับ อืม เอามือจับสิลูก มือจับเงี้ย ทำเงี้ย ไม่กิน ไม่กินแต่นั่นนะลูก กินเนี้ยด้วย เออ นั่นแหละ กินเลย เอามือจับกินเลย
อืม อืม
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 ยำยำ อืม อร่อยไหม
ทำหมู
ครับ หมู
หมู
เห็นไหมหมูใส่ไข่
หมู
ใส่ข้าวโพด ให้อันนี้ด้วย ใส่ไข่ด้วย นี่ด้วย อืม ยำยำ
อืมอะไร
ครับอืม
อะไร
ครับ
อืม
อย่าตักใส่เยอะลูกมะเขือเทศนะซอสมะเขือเทศ นี่เวลากินเขากินใส่อย่างนี้ เออ นั่นแหละ มามีชิมได้ไหม
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้มันไม่ทำให้ใหม่ เอามือจับเอาได้แล้วลูกนี่ทำเนี้ย อันนี้ชอบเหรอลูก ชอบซอสมะเขือเทศด้วยเหรอ ชอบก็ใส่อย่างนี้ก็ได้นี่ แล้วก็เนี่ย <laughs> เอามือจับก็ได้นะลูก <laughs> คำใหญ่ไปไหม ให้มันไม่ใส่ให้ไหม อ่ะ อืม อันนี้หิวข้าวไหมลูก
So yummy, Oni?
<laughs> You like sauce, tomato sauce? They dripping, but he eat like a food. อืม ยำยำ ยำยำ อู้อย่าใส่ปากเยอะลูก อย่าใส่เยอะมาก ซอสมะเขือเทศอ่ะ อืม <laughs>
Mm.
อืม กินเลยนะ เดี๋ยวป๊าป๊ามาแย่งกินนะ กินเลย เดี๋ยวป๊าป๊ามาแย่งกิน เออ ทำอย่างนั้นแหละลูก นั่นแหละ ทำอย่างนั้นแหละ นั่นแหละ <laughs> เก่งมากลูก เก่งมากๆเลย เอาเนื้อใส่ด้วย หมูใส่ด้วย ก้อนหมูใส่ด้วย เอาก้อนหมูใส่ตามเลย นั่นแหละ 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 กินเลย <laughs> อ่ะกินกินกิน เอาใส่ เออ ใส่เดี๋ยวป๊าป๊ากินหมดนะ
<laughs> Hey, Pluto!
<laughs> เอาเนื้อหมูตามด้วยลูก เนื้อหมูตามด้วยครับ อย่าลืมเอาหมูตามด้วยลูก อิ่มแล้วเหรอ
ใจหมดแล้ว
หืม หมดแล้วสิก็ตักกินเอาตักกินเอาอ่ะ เก่งมากแล้ว